เราถกกันละ นิกายมหาสังฆิกะบอกว่าจิตนี้ บริสุทธิ์จิตเดิมบริสุทธิ์เอาละมติอันนี้มาละที่ชาวพุทธในเมืองไทยกำลังวุ่นวายกันเรื่องจิตบริสุทธิ์นี่จิตเดิมบริสุทธิ์เนี่ย เป็นมตินิกายมหาสังฆิกะเลยนิกายมหาสังฆิกะสอนว่าจิตเดิมบริสุทธิ์ผ่องใสใช้คำว่าวิสุทธิไม่ใช่คำว่าประภัสรังไม่ใช่ ในบาลีนะใช้คำว่าประภัสรัง ประภาคือประภาบวกอาภัสระลงสระปัจจัย ลงลงสระปัจจัยเป็นประภัสรัง ตามตามตามศัพท์นี่ควรจะแปลว่าจิตนี้มีธรรมชาติ อ่าเพียงแต่ว่า ผ่องใสเท่านั้นเองผ่องไม่ใช่ไอ้ผ่องใสกับบริสุทธิ์นี่แตกต่างกันมากนะ ไอ้ผ่องเนี่ยอย่างหน้าอย่างเราล้างหน้าที่เราก็บอกนะคนนี้วันนี้หน้าตาผ่องใสจังเนี่ยไอ้ตอนที่หน้าตาผ่องใสไม่ได้หมายความว่า หน้านี่มันไม่มีขี้ใครไม่มีขี้เหือไม่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเนี่ยที่ว่าผ่องใสถ้าบริสุทธิ์สิแปลว่าใบหน้านี่ขี้ใครหน้าก็ไม่มี อย่างเราอาบน้ำนี่อาบน้ำแล้วกระปี้กระเป๋าหน้าร้อนเหือไม่มีอาบออกมาใหม่ๆแล้วก็บอกแม้ท่าทางกระแจ่มใสดีจริงนี่ ไอ้การแจ่มใสนี่ไม่ได้รับรองว่าต่อไปนี้ร่างกายคนคนนี้จะไม่มีขี้ใครอีกแล้วไม่ต้องอาบน้ำอีกแล้วไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นในขณะนั้นแหละถ้าไปถูแรงๆขี้ใครก็ออกไม่ว่าถูส่วนไหนของร่างกายขี้ใครก็มีต่อให้เราไปขัดเอาแป๊บฟอกสักห้าถังหกถังลาดขัดถูออกมาใหม่ๆตัวนี้ขาวผ่องเจ้าเออ ถูเดียวนั้นก็มีขี้ใครเดียวนั้นถูไปแรงๆหน่อยเถอะนี่เพราะฉะนั้นศัพท์ภาษาไทยเรานี่แปลไว้ดีแล้ว พระโบราณอาจารย์น่ะท่านไม่กล้าแปลคำว่าประภัสสรท่านกลัวคนจะเข้าใจผิดท่านใช้ทับศัพท์ประภัสสรจิตนี้เป็นธรรมชาติประภัสสรที่ขุ่นหมองเพราะมีอคันตุกะกิเลสจรมา มีกิเลสเป็นอคันตุกะจรมา อุปกิริถังเนี่ยอุปกิริถังคืออะไรนิกายเถรวาทค้านกับนิกายมหาสังฆิกะ นิกายมหาสังฆิกะใช้คำว่าบริสุทธิ์เลยวิสุทธังเลยใช้คำนี้ลงไปเลยว่าจิตนี้จิตใช้คำว่าจิตเดิมด้วยนะไม่ไม่ได้ว่าจิตนี้นะมีคำว่าเดิมเข้าไปด้วย ในบาลีไม่มีคำว่าเดิม คนแปลเป็นภาษาไทยแปลยังไงก็ไม่รู้ไปเติมคำว่าเดิมไปสังเกตดูเถอะ บาลีแท้ๆไม่มีคำว่าเดิมคำว่าจิตเดิมไม่เจอเพียงแต่บอกว่าจิตนี้ ประภัสสรดูก่อนภิกษุทั้งหลายจิตนี้ประภัสสร ที่ขุ่นหมองเพราะอาคันตุกะกิเลสจรมาว่าเท่านี้แหละ แต่ว่าผู้แปลบาลีน่ะไปเติมคำว่าเดิมลงไป จิตเดิมถ้าไปต่อเติมคำว่าเดิมตรงกับนิกายมหาสังฆิกะเพี้ย แล้วยิ่งไปบอกว่าจิตเดิมบริสุทธิ์ยิ่งเป็นนิกายมหาสังฆิกะใหญ่เป็นโดยไม่รู้ตัวทั้งๆที่เป็นเถรวาทนี่แหละกลายเป็นนิกายมหาสังฆิกะไปโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัวว่าตัวกำลังเป็นโฆษกนิกายมหาสังฆิกะเข้าแล้วถึงจะแปลพุทธภาษิตข้อนี้ว่า จิตเดิมบริสุทธิ์ เนี่ยว่าอย่างนี้ เพราะฉะนั้นมติเรื่องจิตเดิมบริสุทธิ์นี่ไม่ใช่มติในเถรวาทีแต่เป็นมหาสังฆิกะวาทีคนละนิกาย อันนี้เถรวาทไม่รับรอง เถรวาทบอกว่าอุปกิริถังในที่นี้หมายถึงอุปกิเลส อุปกิเลสนี่ไม่มีอวิชชาไม่มีอะไปดูเถอะอุปกิเลสสิบหกไม่เจอคำว่าอวิชชาเลย นั่นก็คือ เมื่อจิตเป็น เศร้าหมองเพราะมีอุปกิริถังแล้วก็แปลว่ามีกิเลสเหล่าอื่นแต่ไม่ได้หมายถึงว่าไม่มีอวิชชาเหตุที่อุปกิเลสนั้นไม่มีธรรมะข้ออวิชชาอยู่เลยไม่มีเลย เออ อันนี้ก็ขัดใจกับเถรวาทแยกพวกกันออกไป อีกข้อหนึ่งก็คือปัญหาเรื่อง อนุสัย นิกายมหาสังฆิกะบอกว่าอนุสัยกิเลสนั้นเป็นจิตตวิปยุตตธรรม ไม่ใช่จิตตสัมปยุตตธรรม ที่ว่าเป็นจิตตวิปยุตน่ะ ก็เพราะว่า อนุสัยน่ะไม่เป็นอารมณ์ของจิต ไม่จัดเป็นเจตสิกแต่เถรวาทบอกไม่ได้อนุสัยเป็นเจตสิกเป็นจิตตสัมปยุตเป็นสารมณะ มหาสังฆิกะบอกว่าอนุสัยเป็นอนารมณะเป็นวิปยุตกจิต แล้วก็ไม่ใช่เจตสิก นี่แตกต่างกันอย่างนี้ ข้อแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นนี่ข้อแตกต่างโดยใจความสำคัญยังมีข้อปลีกย่อยอีกเยอะปัญหาเรื่องปฏิบัติวินัยยกตัวอย่างเรื่องนุ่งสบงเนี่ยกับนุ่งเป็นโจงกระเบนก็ไม่เหมือนกันแล้วเพราะฉะนั้นจึงไม่มีทางจะร่วมวินัยกรรมกันได้ก็แยกเป็นพวกคนละคณะกันออกไป นี่ นี่เป็นนิกายมหาสังฆิกะเวลานี้ไม่มีตำรับตำราเหลือตกทอดมาถึงปัจจุบันเรารู้เรื่องนิกายมหาสังฆิกะก็จากข้อความของภิกษุต่างนิกายได้กล่าวเท้าความถึงนั่นเอง พระไตรปิฎกแท้ๆของนิกายนี้ยังไม่ได้ตกทอดมาถึงเดี๋ยวนี้หรอกสูญไปแล้ว อีกนิกายหนึ่งก็คือนิกายสรวาสติวาท นิกายสรวาสติวาท นิกายนี้เป็นนิกายใหญ่ แล้วก็ มีตำรับตำราตกทอดมาถึงปัจจุบันนี้มีพระไตรปิฎกเฉพาะอย่างยิ่งอภิธรรมปิฎกกับวินัยปิฎกของนิกายนี้แปลเป็นภาษาจีนกับ ภาษาญี่ปุ่นโดยสมบูรณ์เมื่อสมัยพันกว่าปีมาแล้ว นักปราชญ์ในเมืองจีนเมืองญี่ปุ่นไปแปลเอาไว้ อภิธรรมปิฎกนะนิกายนี้ใช้ภาษาสันสกฤตจารึกข้อความพระไตรปิฎก มีสามปิฎกเหมือนกัน บางทีก็เรียกชื่อว่านิกายอภิธรรมเพราะบูชาอภิธรรมเป็นชีวิตจิตใจยิ่งกว่าพระสูตรกับพระวินัยเผยแผ่หนักไปทางอภิธรรม ใครว่าอภิธรรมไม่ดีเป็นเถียงคอเป็นเอ็นใครว่าอภิธรรมไม่ใช่พุทธพจน์เป็นได้สู้สู้กันยับละคือนิกายนี้ล่ะ นี่เรียกว่าอภิธรรมวาทีก็ว่าได้นิกายอภิธรรมวาที นิกายอภิธรรมวาทีนี้ มีสดับปกรณ์สัตตปะกรณะ ภาษาไทยคำว่าสดับปกรณ์เนี่ยมาจากภาษาสันสกฤต คือสัตตปะกรณะ เรียกว่าอภิธรรมสังคีติบรรยาย ปาฐศาสตร์เล่มหนึ่ง อภิธรรม วิญญาณกายปาฐศาสตร์เล่มหนึ่ง อภิธรรมบัญญัติกายปาฐศาสตร์เล่มหนึ่ง อภิธรรมธาตุกายปาฐศาสตร์เล่มหนึ่ง แล้วก็ อภิธรรมขันธศาสตร์เล่มหนึ่งแล้วก็อภิธรรมญาณปทัฏฐานศาสตร์เล่มหนึ่ง นี่ นี่เป็นคัมภีร์อภิธรรมของนิกายนี้ แบ่งจิตเจตสิกรูปนิพพานเหมือนกับอภิธรรมบาลีเปี้ย แต่ว่าจัดสภาวะต่างกันเช่นเจตสิกของเรามีห้าสิบสองดวงของนิกายนี้มีสี่สิบ สี่สิบห้าดวง มีสี่สิบห้าเจตสิกมีสี่สิบห้าน้อยกว่าของเราจัดจัดแบ่งเจตสิกไม่ตรงกันรูปรูปของเรามียี่สิบแปดรูปของเขามีสิบเอ็ดรูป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 ธรรมอ่ะมีสิบเอ็ด แล้วก็รูปบางอย่างเช่นว่าวิญญัติรูปของเขามีเพิ่มอีกชนิดหนึ่งเรียกว่าอวิญญัติรูปแม้อวิญญัติก็เป็นรูป เถรวาทไม่ยอมรับว่าอวิญญัติเป็นรูปอวิญญัติไม่ใช่รูปเราถือว่าอวิญญัติเป็นเรื่องของเจตสิกเป็นเรื่องทางนามธรรมไม่ใช่รูปธรรม นิกายเถรวาทวาทถือว่าอวิญญัติก็เป็นรูปรูปขันธ์ถือเป็นรูปธรรมได้ ส่วนอสังขตะน่ะมีสาม คืออากาศหนึ่งตรงกับเถรวาท แล้วก็ปฏิสังขยะนิโรธ ปฏิสังขยะนิโรธได้แก่ความดับกิเลสโดยอาศัยปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา คือสอุปาทิเสสนิพพานอันนี้ตรงกัน มาขัดใจกันในข้อที่ว่าอปฏิสังขยะนิโรธความดับโดยไม่ต้องอาศัยปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา อันนี้เถรวาทไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับว่าไอ้ความดับแบบนี้เป็นอสังขตะไม่ยอมรับ ความดับแบบนี้น่ะยกตัวอย่าง ธรรมดาทวารทั้งหกของเราเนี่ยต้องมีอารมณ์มากระทบ ทุกครั้ง แต่อารมณ์บางอย่างถ้าเราขาดอาโลกะอย่างเช่นรูปารมณ์ไม่มีอาโลกะมนสิกาโร จักขุประสาทวิบัติ นี่ แล้วก็มีอากาศคือความว่างพอสมควรรูปารมณ์ไม่เกิด แต่บางขณะในขณะที่รูปมากระทบตาพระเอิญโสตประสาทเรากำลังรับสัทธารมณ์อยู่ มนสิการโรของเราน่ะก็ยึดมั่นในสัทธารมณ์แม้รูปผ่านตาเราก็ไม่รู้สึก รูปผ่านไปแล้วดับไปแล้วอาการดับอันนั้นจะไม่ดับอีก อันนี้นี่กายสรวาสติวาท ตีความว่าเป็นอสังขตะความดับอย่างนี้เป็นอสังขตะ คืออย่างนี้ ซึ่งถ้าตามในเถรวาทแล้วความดับอย่างนี้เป็นสังขารธรรมเป็นวยธรรมมา อุปาทานทิฏฐิพังคะเป็นธรรมดาของมันไม่น่าจะจับเป็นอสังขตะ แต่ในกายสรวาสติวาทตีความเอาอาการดับที่เราคือเขาตีความว่าไอ้ความดับแบบนี้รูปรูปารมณ์ในขณะนี้มันเกิดแล้วมันดับไปอีก และมันจะไม่เกิดอีกรูปารมณ์ที่เกิดในขณะต่อไปก็เป็นขณะใหม่ไม่ใช่ขณะที่ผ่านแวบไปอย่างนี้ เมื่อผ่านแวบไปเราไม่เอามาเป็นอารมณ์เพราะขณะนั้นหูเรากำลังรับสัทธารมณ์เต็มที่อยู่ มนสิการเรามุ่งไปทางสัทธารมณ์อย่างนี้ความดับที่ผ่านแวบไปอย่างนี้แล้วมันจะไม่ดับอีกเลยในกาละครั้งที่สอง เหตุนั้นจึงสงเคราะห์กับเป็นอสังขตะเรียกว่าอัปปติสังขยะนิโรธคือความดับที่ไม่ต้องอาศัยปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา นี่ อันนี้ขัดใจกับเถรวาทเถรวาทไม่ยอมรับ อีกอย่างหนึ่งในกายสรวาสีวาทนะคำว่าสรวาสีวาทินนะมาจากภาษาสันสกฤต คือสรวะบวกอสิบวกวาทินะเป็นสรวาสีวาดิน ถ้าว่าตามบาลีก็เรียกว่าสัพพัทธิกวาทะ แปลว่าวาทะที่กล่าวว่าสิ่งทั้งปวงมีอยู่บาลีจึงใช้คำว่าสัพพังอัตถิติ สิ่งทั้งปวงมีอยู่อย่างนั้นหรือ เขาในคาถาวัตถุก็เรียกว่าอามันตามีอยู่ซึ่งเถรวาทเราไม่ยอมรับ เป็นอามันตาเด็ดขาดสิ่งทั้งปวงในที่นี้หมายถึงอะไร หมายถึงขันธ์ธาตุอายตนะทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต ความมีอยู่แห่งสภาวะที่เรียกว่าขันธ์ธาตุอายตนะ ในกาละ อดีตปัจจุบันอนาคตนี่แหละเป็นสัพพังอัตถิติ มีอยู่คงอยู่ถ้ามีอยู่คงอยู่แล้วไม่ขัดกับหลักอนิจจังหรือ นิกายตรวาสติว่าอธิบายว่าไม่ขัด ไม่ขัดคือว่าสภาวะน่ะมีอยู่ยืนโรงอยู่ตลอดกาลทั้งสาม ความเกิดดับอันเป็นอนิจจังน่ะเป็นเพียงแต่พฤติกรรมของสภาวะยืนโรงอันนี้ พฤติกรรมของมัน คล้ายๆน้ำกับลูกคลื่น น้ำคงเป็นน้ำอยู่แต่ลูกคลื่นมีเกิดดับ นะ อาการเกิดเกิดดับของลูกคลื่นนี่แหละเป็นอนิจจัง แต่ ภาวะของน้ำ เป็นน้ำอยู่ตลอดกาลฉันใด ขันธ์ธาตุอายตนะก็ฉันนั้นยืนโรงเป็นสภาวะปรมัตถ์คงที่ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต ที่เราเห็นเป็นอดีตปัจจุบันอนาคตน่ะเพราะพฤติกรรมของมัน มีแล้วก็ไม่มี อย่างนี้เป็นพฤติกรรมไม่ใช่ตัวของมัน เขาเปรียบว่าเหมือนกับผ้าขาวผืนหนึ่ง เอาผ้าขาวผืนเนี่ย ไปย้อมสีเหลืองแล้วว่าผ้าเหลืองไปย้อมสีดำเรียกว่าผ้าดำ ไปย้อมสีเขียวเรียกว่าผ้าเขียว ผ้า ย้อมเปลี่ยนสีตามสีย้อมแต่ไม่ทิ้งความเป็นผ้าฉันใด ขันธ์ธาตุอายตนะก็มีอยู่ในกาละทั้งสามโดยไม่ทิ้งความเป็นขันธ์ธาตุอายตนะแม้ฉันนั้น เขาว่าอย่างนี้ นิกายเถรวาทว่าไม่ได้ แกถืออย่างนี้ขัดใจกับข้า เพราะว่าถ้าอย่างนั้นแล้วแล้วก็ กิเลสพระอรหันต์ในอดีตก็ยังมีอยู่สิงั้นแล้วก็เออถ้าว่ากิเลสก็เป็นก็เป็นอ่าอยู่ในขันธ์อย่างหนึ่งนี่อยู่ในสังขารขันธ์นี่กิเลสถ้าอย่างนั้นกิเลสพระอรหันต์ก็ยังมีอยู่ และอนาคตอ่ะก็ยังมีอยู่สิกิเลสอนาคตก็มีเตรียมพร้อมไว้ให้เราแล้วกิเลสอนาอดีตก็ก็ยังไม่ได้ดับไปมีพร้อมและอะไรมันเป็นแบ่งให้คนนี้เป็นอรหันต์หรือไม่อรหันต์ล่ะประการหนึ่ง แล้วถ้าหากว่าสภาวธรรมมีอยู่ในกาละทั้งสามแล้วแล้วก็พระพุทธเจ้าก็จะมีสามพระองค์ในเวลาเดียวกันอดีตพุทธองค์ปัจจุบันพุทธอนาคตพุทธพร้อมกันเลย จักรพรรดิก็ควรมีสามองค์พร้อมกัน ขันธ์ห้าก็ไม่ควรจะมีห้าควรจะมีขันธ์สิบห้า เพราะอดีตมันมีพร้อมในขันธ์สิบห้าฮะจะว่ายังไง เพราะฉะนั้นไม่ได้เถรวาทถือบอกว่าอดีตดับไปแล้วปัจจุบันกำลังจะดับอนาคตยังไม่เกิดเพราะฉะนั้นจะมาพูดล่วงหน้าบอกว่าขันธ์ธาตุอายตนะน่ะมีพร้อมมาแล้วทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต ที่เปลี่ยนแปลงน่ะเปลี่ยนเพราะพฤติกรรมอย่างนี้ไม่ถูกขัดใจกันแยกนิกายกัน นี่ อีกอันหนึ่งก็ปัญหาเกี่ยวกับพระอรหันต์ นิกายตรวาสติวาทถือคล้ายๆมหาสังฆิกะบอกว่าอรหันต์เสื่อมได้ อรหันต์ที่เสื่อมนี่เนี่ยเรียกว่าสมัยยวิมุตติอรหันต์เขาแบ่งอรหันต์สองประเภทนะ ประเภทหนึ่งเรียกว่าอสมัยยวิมุตติอรหันต์บุคคล ประเภทหนึ่งเรียกว่าสมัยยวิมุตติอรหันต์บุคคล สองประเภท ประเภทอสมัยยวิมุตติบุคคลเนี่ยไม่มีทางเสื่อม แต่ประเภทสมัยยวิมุตติบุคคลน่ะเสื่อมเสื่อมคืออย่างนี้ หนึ่ง เสื่อมเพราะว่า มัวคุยกันจนเพลินอรหัตมรรคอรหัตผลเสื่อม <laughs> คุยกันเพลิน สองมัวรับแขกจนเพลิน รับลูกศิษย์ลูกหาคุยคอยรับชาวบ้านเขาเข้าวัดมัวคุยจ้อรับแขกทายกทายิกาเพลินไป เสื่อม อรหันต์ประเภทนี้น่ะ จะเป็นอรหันต์ก็ต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมช่วยเช่นเสนาสนะสัปปายะ โภชนะสัปปายะ อารมณะสัปปายะ เช่นว่าพระเอิญไปอยู่เสนาสนะที่ไม่ถูกนิสัยตัวทำมรรคผลเท่าไรก็ไม่ขึ้นแต่พระเอิญไปอยู่เสนาสนะที่วิเวกวงเวงหน่อยมรรคผลก็เกิดนี่เสนาสนะสัปปายะ โภชนะสัปปายะพระเอิญไปอยู่ในวัดแห่งหนึ่งเขาถวายแกงถั่วทุกวันไม่ถูกปากอรหันต์มรรคมรรคไม่เกิดกินอาหารไม่ถูกปากอรหันต์มรรคไม่เกิดแล้วพระเอิญไปถวายอาหารถูกปากถูกคอเช่นแกงมัสมั่นเออชามนี้ถูก ถูกรสถูกชาติเราอร่อยอรหันตมรรคเกิดนี่โภชนะสัปปายะ อารมณะสัปปายะได้อารมณ์กรรมฐานดีเหมาะสมกับจริตตัวเช่นตัวเป็นคนราคะจริตได้ไปได้อารมณ์เป็นพุทธานุสติมรรคผลไม่เกิด อ่า ต้องได้อารมณ์อสุภกรรมฐานหรือกายคตาสติมรรคผลเกิดนี่อารมณะสัปปายะ กัลยาณมิตตาจะต้องต้องเสพคนที่ถูกเส้นถูกใจกันอ่าอย่างนี้มรรคผลเกิดอรหันต์ประเภทนี้แหละต้องอาศัยขณะอาศัยเวลาจึงบรรลุเรียกว่าสมัยวิมุตติอรหันต์ เมื่อต้องอาศัยขณะอาศัยเวลาบรรลุได้ไปเจอไอ้ขณะที่ไม่ประจวบ ก็ทำให้เสื่อมได้เหมือนกัน จึงเรียกว่าอรหันต์ยังมีเสื่อม แต่ถึงเสื่อมก็ไม่เสื่อมตกเลยโสดาปัตติมรรคไปนะยังต่ำตกภูมิแค่โสดาเปรียบเหมือนเศรษฐีแม้มีทรัพย์อยู่สี่แสนแม้จะเจ๊งไปแค่แสนหนึ่งความเป็นเศรษฐีก็ไม่หายก็ชาวบ้านเขายังเรียกว่าท่านเศรษฐีนั่นแหละ ตังค์เหลือหรือสามแสนก็เหอะว่างั้นนี่อรหันต์ประเภทสมัยวิมุตติก็เหมือนกัน นี่ตีความอย่างนี้ เถรวาทเราบอกไม่ได้ใครบอกท่านตีความผิดๆนี่เอาใหญ่แล้วเอาทำปฏิรูปสอนอะไรกันที่ไหน สมัยวิมุตติน่ะเขาไม่ได้หมายถึงอริยบุคคลรู้ไหมท่านโต้พวกสารวาติวา สมัยวิมุตติน่ะ ได้แก่ปุถุชน ปุถุชนน่าว่าที่ยังกำลังทำมรรคทำผลอยู่แต่ยังทำไม่ได้ โสดายังไม่ถึงเลยสมัยวิมุตติเอาเอาที่ไหนมาพูดเป็นพระอรหันต์ท่านตีความพุทธพจน์ข้อนี้ด้วยความเข้าใจผิดแท้ๆ โสในกายเถรวาทบอกว่าโสดาสกิทาคาน่ะเสื่อมได้แต่ไม่ใช่เสื่อมจากมรรคผลนะ เสื่อมจากฌานสมาบัติที่ท่านเคยได้ไม่ได้เกี่ยวกับมรรคผล แล้วก็การเสื่อมนี่อนาคาไม่เสื่อมฌานสมาบัติอรหันต์ยิ่งไม่เสื่อมใหญ่สมมติว่าอนาคาทำฌานได้ อรหันต์ทำฌานได้ไม่มีทางเสื่อมจากฌาน แต่ถ้าโสดาสกิทาคา ไปทำฌานเข้าบางครั้งก็อาจจะเสื่อมจากฌานแต่ไม่ไม่เสื่อมจากมรรคผล เพราะมรรคผลน่ะทำทีนึงแล้วก็ไม่ต้องทำกันอีก เสื่อมจากฌานคือฌานเสื่อมด้วยอำนาจแห่งวัตเพศ ในอรรถกถาแห่งปุคละบัญญัติแก้ไว้ดีแก้บอกว่าวัตเพศได้แก่อะไรยกตัวอย่างพระโสดากอ วันนี้จะออกไปบิณฑบาตมาถึงลานวัดว่าไอ้ลานวัดนี่ไอ้เด็กมันเล่นจนกระทั่งรกรุงรังตั้งใจบอกว่าบิณฑบาตกลับมาแล้วจะมากวาดให้มันเตียนซะหน่อย แล้วก็ลืมไป พอกลับมาเอ๊ะเราตั้งใจจะทำงานอะไรโอ้ยนึกไม่ออกไปเข้าฌานเข้าเข้าไม่ได้ เพราะไอ้วัดที่ตัวกำหนดไว้ในใจว่าจะทำแล้วก็ลืมไปนึกเท่าไรไม่ออก เลยเป็นเหตุให้เข้าฌานสมาบัติที่เคยเข้าไม่ได้ แต่พอนึกขึ้นได้แล้วว่าอ๋องานเราทำจะกวาดวัดคว้าไม่กวาดไปกวาดเสร็จแล้วใจคอก็โปร่งก็โล่งคราวนี้มาทำฌานเข้าได้สบาย ตัวอย่างอย่างนี้เรียกว่าวัตเพศ ไม่ใช่เสื่อมเพราะว่าพระโสดาไปลุแก่อำนาจกิเลสอะไรที่ไหนหรอกไม่ใช่ เพราะเหตุที่ว่าไอ้งานที่ท่านกำหนดจะทำแล้วไม่ได้ทำอย่างนี้เรียกวัตเพศวัตเพโทวัตเพศทำอย่างนี้ แต่สำหรับอนาคาอรหันต์น่ะไม่เสื่อมเลยเหตุผลอะไร เพราะพระโสดาพระสกิทาคาน่ะเป็นผู้ทำศีลให้บริบูรณ์พระอนาคาเป็นผู้ทำศีลกับสมาธิให้บริบูรณ์โสดาสกิทาคาศีลบริบูรณ์สมาธิปัญญาพอประมาณ อนาคาศีลสมาธิบริบูรณ์ปัญญาพอประมาณ อรหันต์ไตรสิกขาบริบูรณ์เลย นี่เพราะฉะนั้นเมื่อโสดาสกิทาคายัง